ครับครับพบกับเก่งหน่อยชาแนลครับวันนี้พามาบุก มาบุกร้านในน้องแม่นน้องแม่นธีรยุทธครับไปครับไปเบิ่งครับ ครับร้านน้องแม่นร้านร้านเปิดใหม่ครับพี่น้องเปิดใหม่ เปิดได้จักมื้อแล้วเดี๋ยวไปสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อ นะครับมาเบิ่ง เอาเบิ่งแล้วบ่นี่ ฮะ
เหลือแต่ปลาหมึก
โอ้ นี่ครับน้องแม่นขายได้จักมื้อครับน้องแม่น
ครับ ไปว่า มือแล้วครับ
โอ้ว่ะขายดีป่ะครับ ขายดีป่ะ
ใส่ ลูกเพิ่น
พอได้นะ
โอ้พอได้เนาะครับเนาะ
ว่าแต่เห็นทำได้อยู่เลยนะ
ยัง
โอ้ว่ะ
จะขึ้น
คน
ขึ้นอยุ่ใส่กำไรอยุ่ใส่บุ
เอาย่างให้ยัก หาใหม่นะ
ต้องเว้าแห้งๆเด้อกับพ่อค้า
อืม ว่ะ
เพราะว่าพ่อค้าเว้าควายบ่ได้พ่อค้าเสียง
พ่อค้าครับ
เออ
เอาให้จักหาใหม่นะครับเด้อ ยังสี่แม่นบ่ครับโอ้โอ้ยังแม่นนะครับเนาะมันยังสะ
เสียเสียมก่อนซื้อได้บ่นี่
ซิมก่อนซื้อได้บ่ครับนี่ เอาพ่อค้าเอาอย่างนี้เนาะ
เอา
โอ้ยมันยังสามไม้นึงคือว่าเบิร์ดโลดนี่
เออสามใหม่
บอเอาบ่เป็นเอาสามไม้มันยังสามไม้คือว่าเบิร์ดโลด
เออเออเอาเบิร์ดหรอเอาเบิร์ดหรอ
เอา
เอาเบิร์ดหรอ
เอาเมาเมาเมา
ย่างบ่รอด
เออเมาเมาเมา
ย่างบ่รอด
อืม ครับขายดีดีครับขายมาบ้านพี่น้องครับ
แม่จะได้เก็บร้าน แล้วก็สิไปไล่เบิ่งขึ้นอยู่ใส่
นี่
ทุนหากำไรหดแม่นบ่พ่อค้า
เป็น เป็นขายต่อว่านน้ำแข็งใสกับเบิร์ดเหรอครับน้ำแข็งใส
เออเลย
นะครับน้ำแข็งใสเป็นร้านแมนธีรยุทธ
น้ำแข็งใสกับเหมือนละพี่น้องขายดิบขาย
เบิร์ด
ไม่ใช่รถมึง
ดีครับ เดี๋ยวจะไข่แล้วบัดพี่น้อง
อืมอืม
เอาขายหอดไข่วะ
เดี๋ยวใครโอ้ขายใครพร้อม
ขายหอดไข่
เออ
ลากเลยลากจานเลย
เดี๋ยวครับ
พี่ก็
เดี๋ยวถามสูตรก่อนเถอะเดี๋ยวมา
ได้อันไหน
ไปไปลงมือน่ะ
นี่ครับร้านเพิ่น หมอเจ้าครับนี่นี่แม่ต้อยแม่ต้อย
ไอ้พวก
นะครับแม่ต้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้อย แสงทองฟินแลนด์อันนี้บ้านเพิ่นครับ อันนี้บ้านเพิ่น บ้านแม่ต้อยอยู่ไอ้โค้งโค้งพอดีเนาะครับเนาะ
โอ้
โค้งวันนี้รถไฟครับ
ใช้หน้าผ่อนปุ่มหนึ่งหัวเลย
นะครับถ้าถ้าตัวนี้สุก
ใช้หน้าผ่อนปุ่มหนึ่ง
ไปเบิ่งไอ้เลาะๆบ้านแม่ต้อยนะครับเนาะ
เนี่ย
ข้างๆบ้านเพิ่นครับ
บ้านไอ้ไหนอยู่ไหน
บ้านบ้านเพิ่นก็บรรยากาศดีดีครับบ้านแม่ต้อย
พี่อยากกินสี่ก่อน
ฮัลโหล
นะครับ
นี่หอดผลไม้ป่าได้
รถได้ลูก
โอ้ครับ
ทั้งหลังบ้าน
ไปเบิ่งครับไปเบิ่ง เรารอบบ้านแม่ต้อย ผลไม้ผลไม้ป่าก็มีครับพี่น้องเบิ่งนี่บ้านมันหลังใหญ่ๆอยู่อยู่ติดถนนพอดีครับพี่น้อง ไปครับเบิ่ง
พี่ค่ะ บ้านไอ้ไหนใส่วิ่งจะเด็ดจริงจัง
โอ้นี่ผลไม้ป่า ยังพันมีอันนั้นอยู่ นี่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 
มาเอง
เพื่อนว่าหมากอิหยังนี่หมากไอ้อันนั้น
อันนี้
อืมอืม
เอาลำ
หมากหมากองุ่นพี่น้องหมากองุ่นไหนเขาเอิ้นว่าอิหยังก่อนนี่ นี่อ่ะอ่ะอันนี้นะ
มายัง
เพื่อนว่าหมากหยังข้างนอกเดี๋ยวยังไปถามเพิ่นเนาะครับเนาะนี่ครับ
<chuckles> ลงชื่อแล้ว
ลงซื้อพี่น้องลงซื้อ
บากันนั่น
หมากม่อนเอ้ย
เออบอกม่อน
หมากม่อนอัน
ม่อน อันนี้คือ
ม่อนเลี้ยงไหมนะ
แมนม่อนเลี้ยงไหม
มันหมากอิหยังเกาะอัน
นี่ครับไอ้
อันภาษาไทยเขาสิเอิ้นหมากอิหยังน้อหลงแล้วเนาะ
ซำบ หมากหมากองุ่นหมากองุ่นเขาเอิ้นอันนี้ครับประมาณนี้ เลี้ยงไหมครับไปครับไป นี่ครับรอบๆบ้านเพิ่นเพิ่นเพิ่นเท เทดิน เทดินขึ้นใหม่ สูงสูงพี่น้อง สูงครับ ครับมีของฝากมาฝากป้าต้อยกับน้องแม่นนะครับ เด้อ แบ่งกันครับ สองตอนนี้ครับ
อันนี้ก็ยังโอเค
ไอ้อีหยังเนาะวันนี้
หมกม่วงครับม่วงฟ้าลั่นครับ อย่าของไก่นะระเบิดเนี่ย
ต้มว้า
ไปก่อนแล้วทางก่อน มุก
เอาป้าลั่น
มุกไปก่อนละโอ้ยว่าสิใส่มุกให้คักๆอยู่ โอ้ยนี่ครับของฝากเพิ่นพี่น้องเอามาให้เพิ่น
พอดีกับแก้มกับแก้มพี่น้องกับแก้ม
ครับกับแกมกับแกมแมลง ครับ
ย่ำเฮา
ครับ
ย่ำบักม่วง
มาไปย่ำ
เอาไปย่ำ
ครับ
ย่ำเป็นกับแก้มพอดีเลยหมูแรงค่ะ
เมื่อกี้พี่น้องมามาสอบถามไอ้น้องแม่นที่รู้ยุทธเนี่ยครับ ขายของได้จังไดเนี่ยบ่นี่ น้องแม่นคือบ่ยิ้มแน่นอนวันนี้
เหนื่อย
ไง
แล้วอิ่มแล้ว
ขายดีหลายบ่
ขายดีหลายเมื่อย
น้องแม่นขายทุนไหนกำไรหด
ว่าโอ
ไปแล้วอิ่มเสร็จแล้ว
้ ไปกินข้าวกับหยังเลย
อย่าเที่ยงอย่าเที่ยงนั่นอยู่
โอ้ขอเที่ยงครับมาเบิ่งมาเบิ่งน้องแม่นครับ
เที่ยง
กินน้ำน้ำแดง
น้องแม่นธีรยุทธ
เขานอกจากเขากล้อง
น้ำแดง
มามากินนี่นะ
ละเบบบาทอยู่รถตลาด
เอาแก้วมาใส่เร็ว
สิไปใส่เหี่ยวนี่คือเปล่าคือฟังค่ะ
อ๋อสิไปไอ้เนี่ยอันนี้ไปไสแล้วครับนี่
สาวจอยชาแนล
สาวจอยชาแนล
เอาลืม
สวัสดี
เริ่มเห็น
จ้าเอา
ค่ะสาวจอย Channel
โอ้ลืม
เอาบักม่วงไปกินน้ำเนี่ย
โอ้ลืม
เห็นว่าผู้ใดกันย่างตามกันมาเห็นบ้างเนี่ย
เดี๋ยวนะผู้หน่อย
โอ้ยลืมเริ่มเห็นเริ่มเห็นครับโอ้โทษที่หลายๆโอ้ย
อันมาอุดหนุนปลาหมึกน้องแมน
โอ้ยว่า
โอ้บ่
มาอุดหนุนปลาหมึกน้องแมนกับอันน้ำแข็งใสเพิ่นกับเบิร์ดมาที่หลังหมู
มามาเร็ว
บ่
มาที่หลังหมูกับอุดหนุนหลายกว่าหมู
บ่
สั้นสั้นล่ะผู้ใหญ่คักหลายเขาแนมบ่เห็น
วันผู้สาวทางใดล่ะ
ย่างตามก็เพิ่น ย่างตามก็ก็เพิ่นนะคะแต่ว่าเพิ่นหันบ่อันนี้นะ
กินขนมบัง
เดี๋ยวฝากร้านไปกินจักหน่วยหน่วยส่งหน่วยนะครับเด้ออย่ากินแห้งเด้อเดี๋ยวมันสิลั่น
ห่วย เราต้องฝ่าออกไปก็ทีละเดียว โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
นะครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
พอดีพอดีย่ำแก้มมือแรงเฮา
เดี๋ยว
มาเบิ่งเอาเด้อนี่ไฟลุกเอาเด้อนี่
โอ้ความ ความสุขแล้วครับ
ปลาหมึกไหมเด้อนี่ วางหันบ่มีไฟยักเม็ด
นี่ว่าผู้ผู้ซอยเพิ่นบ่นี่
ผู้ช่วยพยา
ผู้ช่วย
ว่าเป็นผู้ช่วยพยาบาลได้ผู้ช่วยน้ำแข็งใส
ผู้ซอยผู้ขาผู้สะผู้ขาย
บ่แม่นผู้นี้บ่กินเบิดก่อนหมู่นี่ เออ
เออ
สาวสาวหยังก่อนสาวหยังก่อน ชื่อหยังก่อนเย็นนี่
สะอีบ
โอ้สาวอีฟโอ้ใหญ่เป็นสาวตัวนี้
ลูกค้ากำลังอ่ะ
ผู้ซื้อยังลูก
โอ้ลูก ลูกค้ากำลังมาแล้วลูกค้า
ปลาหมึกเบิดระบอน้องแม่น
ตายละบัดนี้
ปลาหมึกเบิดแล้ว
หมดแล้ว
แบ่งแบ่งให้ก็ได้มาเอาเด้อมา
เดี๋ยวเอา
เอาติล่ะ
เอา
จังไรลูก
เอา
รู้สึกจะมาเอาสองใหม่
เอา
เอาสอง
เอา
พอดี
ใหม่เนาะ
สองใหม่
พอดีมันเดียวสามไหม
เออเออแบ่งกัน
เมาเบิดแล้วนะคะแต่ว่าก็เลยแบ่งให้น้อง
เราสองใบ
แมนแมน
อัน ให้ลูกกีฬาชาแนลค่ะ
ครับไม่รู้เวลาเช่นแนวครับอันนี้
เอาน้องแม่
บ่เอาบ่ไว้รถ
แบ่งให้น้องสอง สองใหม่
เอาเงินมาไว้ อยู่อยู่กับเจ๊ต้อยไม่เป็นไรหรอกวันนี้
ดูเดือจังใหม่นี่
<laughs>
ห่วย
เจ๊เจ๊
มันยังจังใหม่ ผู้นี้ก็อยากเรียกผู้ละสองใหม่
มัน
เออเอาที่เอาคนละสองเอา
ว่าซั่น
เอาเอาติล่ะเอา
เลย
เอาบอกเลย
เอาเลย
เอาโลด
ในมีแบบนี้
เอ้ย
เดี๋ยวไอ้เอานี่แหละ
เป็นหยังคือบ่มาหลายๆพ่อพ่อค้า
เอาผู้ละสองใหม่เอาลูกอ่ะ
อืม
ก็ได้
มันมันมันสิเสีย
แม่น
เจ็ด
ลูกค้า
เออเจ๊ค่ะ
สิบใหม่เจ็ดสิบกว่า
โอ
ผู้ละสองให้ม่
โอ้ขายดีแท้น้อ
ขายดีเนาะ
เดี๋ยวมันสิเสียลูกค้าต้องให้ลูกค้าก่อน
เนี่ย ความสุขเลยพี่น้องความสุขเลย ช่างหน่อยไม่ใช่นอช่างน้อยเดี๋ยวไปไปเบิ่งช่างหน่อยมั้งครับปะ ข้าม เฮ้ยช่างหน่อยไปแล้วบ่
ตามปลาหมึก บ่
โอ้บ่เห็นช่างหน่อยบ่เห็นรถเนาะ
เมื่อเจ้านักกันเปลี่ยนอยู่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยช่างหน่อยก็มาครับ
อีแม่ไปใส่อีแม่ไปใส่ บอก
โอ้
บ้านมันบ่อยู่
เปิดร้านได้จักมื้อไอ้น้องแม่น
น้องวันแล้ว
โอ้สองวันล่ะ เออพอขายได้อยู่แม่นบ่
สองวัน สองวันแรกขายดิบขายดี จ้วงสิละพี่น้อง
อืม อืม
ขาย
เบิ่งที่
อืม
ดีขายดี
ละขายดิบขายดีบ่นี่มือบ่ว่างจักเที่ยนี่
อืม
นอนในเวทเลย
ฮะ นอนตะเวน
วี่
เมื่อนอนแง่อยู่
วี่นะวี่แมงวันนะ ขายดิบขายดีมือบ่ว่างจักเที่ย
หมู่หวังนำเงินเนาะ <laughs>
โอ้ แต่สิเคยเขามาหาดูสันมาเรื่องเงินเนี่ย โอ้แต่ว่าน้ำปั่นขายดีเนาะมื้อนี้เนาะ
น้ำแข็งใสบ่ล่ะ
เออน้ำแข็งใส
มันนั่น
อืม
มันฮ้อน
ร้านน้องแมนที่ระยศ
อืมอืม
อากาศ
เด้อค่ะ
สาวแม่นที่ละหยุด
มันฮ้อน นี่ปลาหมึกนี่ถ้าแม่นย่างอยู่อีกบ่แรงก็ได้ขายอีกเด้นี่
อืม เนาะบ่บ่ไปเอามาย่างอีก
มัน มันนั่นนั่น
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดไปไปพุ่นจ้ะไป
หมดแต่เว้น
อืม
ไปนั่ง
แรงมากนี่
ยังเพิ่งเหลืออยู่บ่
แรงมากเขาก็มาซื้ออีก
ครับบรรยากาศรอบ รอบบ้านเจ็ดปะต้อย
เหยียบดอกไม้เพิ่น
เจ๊ต้อยเดี๋ยวเพิ่นก็มาเปิดร้านอยู่ไอ้ข้างข้างทางพอดีนะครับ
เอ้าเหยียบดอกไม้ย่า
ข้างทางพอดีบรรยากาศก็ดีดี ครับท่านผู้ใดผ่านมาก็มาแวะเด้อครับเด้อ มาแวะซื้อได้
มาเพียอุดหนุนปลาหมึกเด้อค่ะน้ำแข็งใสพร้อม
อืม
อุดหนุนปลาหมึกน้องแม่นแล้วก็น้ำแข็งใส กำลังห่อนเลยอีก
ร่างหอยสิ สวยหน่อย
ฮะ
สวยหน่อย ตักน้ำจิ้มมาชิมให้พี่น้องมันเป็นจะแซ่บอยู่นะ
นี่เดนี่เดเธอท่วมนี่
ข้าวโพดเนาะ
เอาหวดใส่นั่น ตักน้ำจิ้ม
แค่องุ่น
เอาไม้อิหยังก่อนยะอยู่หลังบ้าน
เอาองุ่นแน่นองุ่นรุ่นใหม่
อุ้ยบางช่วงช่วงมันเดิงหันมันดกหลายงาจนว่ากอง
ว่า
ไม้อิหยังเกาะ
บักม่อน
โอ้ม่วน
บักม่อนเออเออ
ม่อนบรี
เออไรเบอร์รี่เอ้ยเบอร์รี่เออเบอร์รี่โอ๊ยหลงชื่อ
เออ ดกคักดกคักไหนจนว่างากองขี้ดินอยู่มันหนักหน่วยมันโอ้ยกินว่าสัตว์
คือว่าพี่น้องเป็นพ่อค้านี่คือบ่ครับ คือบ่ครับ แต่สรุปว่าจังใหม่
เอาซีมซีมก่อนใหม่หนึ่ง
อันนี้เนาะ
สุกละซุ่มทั้งหลัง
อืม
ห่อนเด้อจี
อ่า
น้ำจิ้มแบบแซ่บเด่น
นะครับ พี่น้องน้ำจิ้มเป็นจะแซ่บยังพี่น้องนะ นี่เด้อ แซ่บแซ่บพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อ ไม่ไม่ก็ใหญ่นะครับสิบบาท นะพี่น้องนะ ตุ้ยคำใหญ่พี่น้อง
เห็นบัว
เฮ้ย อร่อยจริงๆนะเนี่ย จังสิเหรอพี่น้องโอ้ยสุดๆเลย แซ่บพี่น้องแซ่บ อย่าลืมนะพี่น้องมาอุดหนุนเด้อแซ่บดีเนี่ย โอ้ย จริงๆนะพี่น้องไปเฮ็ดเหรียญแซ่บอีหลีแต่ว่ามันแซ่บแห้งโพด
แซ่บแห้งจนเตือน
ต้องแซ่บแรงแรง
อืม
พ่อค้าจั่งสิได้ยิน
ประกาศ ประกาศสิแล่นนี้
อืมพ่อค้าพ่อค้าไอ้มื้อนี้บ่บ่ซื่นปานใดพ่อค้าอยากนอน พ่อค้าเพิ่นอยากนอนมื้อนี้พี่น้องแซ่บนะ อืมอืมอืม ก็อร่อยจริงๆนะเนี่ย ครับพี่น้องครับ อืม อันนี้มันจะมาต่อยแล้วเวียกแล้วงานหรือเปล่าครับ
ยังอยู่ค่ะว่าได้แล้วแต่ว่า อันแม่เขามาเล่นแม่เขามาซองเมืองม่านน้องแม่นเฮ็ดจังไดอยู่ว่าซั่นพี่น้อง แม่เขามาเสียมปลาหมึกเนาะค่ะคันนานเขามาเหมิดพี่น้องบ่ได้เสียม
ครับครับผมถึงครับ
โอ้ยหลุดอ่ะ ต้นนี้หลุด ไหนอะ หลุด ไหน
แม่ลูก
นวดดีอยู่สาวอยู่
เอ้ย แม่ก็ไม่
ไอ้
บอกเนี่ย
สำหรับ
ก็บอกเนี่ย
สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับร้านแม่นของน้องแม่นที่ลุยศ วันนี้ผมสิมา มาชมฝีมือเพิ่น เฮ็ดปลาหมึกแซ่บอีหลีพี่น้องเอาเอาซ้ำนี่เนาะครับเนาะคลิปหน้า ก็จังไปชมใหม่ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ นำไปนะครับเด้อ สวัสดีครับ
นี่